ปรางใช่มือที่สามหรือไม่ เจษ เจษ พิพัฒน์รับเลิกวิววันนั้นแล้วปิดฉากความรัก4 ปีเผยพยายามยื้อเต็มที่แล้วปรับมาตลอดแต่สุดท้ายไม่ไหวเสียดายแต่ไปต่อไม่ไหวจริงๆพร้อมตอบปมปรางกันนั้นรันเป็นมือที่สามหรือไม่ เรียกว่ามีข่าวลือออกมาสักพักแล้วว่าความรักของคู่พระเอกหนุ่มเจษ เจษ พิพัฒน์และนางเอกสาววิววันนันที่คบหาดูใจกันมานาน4 ปีเหมือนจะสั่นคลอนมีข่าวว่าเลิกกันออกมาอยู่เรื่อยๆแถมยังพ่วงด้วยข่าวลือว่านางเอกสาวปรางกันนั้นรันเป็นมือที่สามจนโดนถล่มแบบงง ฮ่าฮ่า ล่าสุด 30 สิงหาคม 2566 เจษ เจษ พิพัฒน์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเลิกกับวิววันนั้นแล้วจริงๆโดยระบุว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ข่าวออกมาคือคุยกันแล้วว่าเลิกกันสักพักแล้วสาเหตุเท่าที่ตอบได้มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของทุกๆคู่ที่มีทั้งความสุขและมีทั้งเรื่ององค์ที่ไม่เข้าใจซึ่งเราก็พยายามปรับกันมาเรื่อยๆเราพยายามกันอย่างเต็มที่การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการคุยกันจนกระทั่งมันถึงจุดที่ต่างคนต่างก็รู้สึกว่าถ้าปรับมากเกินไป มันจะเป็นการเอาเปรียบความรู้สึกของทุกฝ่ายเราปรับกันมานานแล้ว และสุดท้ายก็ตกลงกันด้วยดีคนที่สนับสนุน support เรามาตลอด ผมเองก็ต้องขอโทษเช่นกันที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง มีมือที่สามหรือไม่ เรื่องมือที่สามตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปรางกันนั้นรัน หรือว่าเป็นใครก็ตามส่วนเรื่องลงภาพคู่ปรางด้วยความที่ละครเป็นแนวโรแมนติกเราเลยลงภาพทั้งหมดเป็นภาพจากงานเป็นการโปรโมทผมมีไปขอโทษเขาเพราะได้เห็นว่าเขาโดนว่าเสียหายเราเป็นเพื่อนร่วมงานและสนิทกันแต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น เสียดายความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม ถ้าถามว่าเสียดายความสัมพันธ์ไหมผมเองก็เสียดายครับแต่มันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆแม้ ในระหว่างทางจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะมากและทุกวันนี้ผมก็ยังหวังดีกับเขามากๆยังรักเขาอยู่แต่ถ้าไปต่อในสถานะคนรักมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราสองคนแต่เขาเป็นคนที่ดีมากๆและหวังดีกับผมในอนาคตยังตอบอะไรไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เสียใจคือไม่ได้มีใครผิดแต่เราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้ถามว่าได้คุยกันไหมหลังจากนั้นเราไม่ได้คุยกันเลยไม่รู้ว่าถ้าเราทักไปมันจะเป็นยังไงเราก็พูดความจริงเท่าที่จะพูดได้ขอรับ อนาคตข้างหน้าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหม อันนี้ก็แล้วแต่เขาดีกว่าผมอยากให้ความสบายใจของเขาเป็นเรื่องหลักทุกอย่างต้องใช้เวลา